สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันเรื่องกลไกป้องกันทางจิตใจ Defense Mechanism กับสามเหลี่ยมอุดมคติ ในศาสตร์ Enneagram หรือนพลักษณ์นะคะ การเรียนรู้กลไกป้องกันทางจิตใจหรือ Defense Mechanism นี้ เรียนไปเพื่อรู้จัก และก็เพื่อการเท่าทันนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของเอ่อใน สามเหลี่ยมอุดมคติ หรือว่าในเรื่องศาสตร์ของนพลักษณ์เองเนี่ย ในทุกๆลักษณ์เนี่ยจะมี Defense Mechanism นะคะ หรือกลไกป้องกันทางจิตใจที่มันจะทำงานกับจิตใจโดยอัตโนมัตินะคะ โดยธรรมชาติของใจเนี่ยจะหนีบางสิ่งบางอย่างที่ใจรู้สึกไม่โอเค ไม่ชอบ หรือ จะพยายามเป็นบางอย่างที่ใจรู้สึกดีรู้สึกชอบนะคะ ฉะนั้นโดยธรรมชาติของกลไกทางจิตใจก็จะทำงานเพื่อให้เกิด การหนีหรือให้เพื่อให้เกิดบางสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้นนะคะ โดยมันจะทำงานเป็นอัตโนมัติด้วยความหวังดีนะคะ โดยกลไกทางใจเนี่ยจะทำงานในระดับของจิตใต้สำนึกนะคะ มันจึงทำงานได้อย่างว่องไว แล้วก็โดยธรรมชาติของใจทั่วๆไปที่ไม่รับการฝึกฝน เพื่อมีสติ เพื่อรู้เท่าทัน จะไม่ทันนะคะ ก็เรียกว่าก็จะถูกกลไกป้องกันทางใจเนี่ยทำงาน จนกระทั่ง เอ่อ เรียกว่าสภาพใจ สภาพความคิด สภาพร่างกายเนี่ยตกเป็นทาสมันนะคะ โดยไม่รู้ตัว ทีนี้ในภาษาของนพลักษณ์ก็จะมีการพูดถึงกลไกป้องกันทางใจนะคะ ที่ส่งผลให้เกิดวิธีคิด ชุดความเชื่อ หรือการกระทำบางอย่างออกมาซ้ำๆนะคะ เอ่อ โดยวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของสามเหลี่ยมอุดมคตินะคะ ในประเด็นเรื่องของ ภายใต้กลไกป้องกันทางจิต มีการหนีวงเล็บความเป็นจริงของโลกซ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะคะว่าในสามเหลี่ยมอุดมคติ มี การหนีอะไรกันนะคะ สามเหลี่ยมอุดมคติในศาสตร์ของนพลักษณ์ก็ประกอบด้วยสามลักษณ์นะคะ ก็จะมีลักษณ์หนึ่ง มีลักษณ์เจ็ด แล้วก็มีลักษณ์สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า เป็นอย่างไรนะคะ ลักษณ์หนึ่งนะคะ ลักษณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของคนสมบูรณ์แบบนะคะ ลักษณ์หนึ่งเนี่ยจะมีกลไกทางจิตคือ reaction formation นะคะ แปลเป็นไทยคือแสดงพฤติกรรมที่ตรงข้ามกับความรู้สึก เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้ตัวเองเป็นเป็นคนที่ไร้ที่ติ เพื่อการดำรงความดี แล้วก็ไล่บี้ความไม่ควรนะคะ ก็คือ ชีวิตก็คือต้องการทำสิ่งที่ดีและสิ่งที่ควรเป็นอยู่ตลอดเวลา เพื่อดำรงความเป็นคนไร้ที่ตินะคะ เพื่อความเป็นคนสมบูรณ์แบบนะคะ ด้วยความเป็นอุดมคติเนี่ยมันก็จะวนกับสิ่งนี้นะคะ ด้วยความเป็นศูนย์ท้องเนี่ยลักษณ์หนึ่งก็จะเป็นอุดมคติการทำนะคะ ก็จะเป็นการกระทำที่ดี เป็นความเป็นคนดี ก็เป็นสัญชาตญาณของสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อหนีอะไร หนีความไม่ดี หนีความบกพร่องนะคะ ฉะนั้นการ การใช้ชีวิตของลักษณ์หนึ่งเนี่ยก็จะไม่ได้ตามใจตัวเอง เพราะจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะคะ แล้วก็การทำอะไรที่อาจจะ เหมือนกับ ไม่เรียบร้อยนะคะ หรือเอ่อเรียกว่ามีจุดที่ที่มีตำหนิเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าตัวเองแบบด่างพร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรับไม่ได้ เพราะจะต้องเป๊ะนะคะ สมมติว่าทำอะไรดีๆเนี่ย ในสมมติเต็มร้อยนะคะ ทำไปแล้วเก้าสิบเก้า อาจจะมีหนึ่ง สิ่งที่มันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง หรืออาจจะไม่เต็มที่ในจุดนั้น ลักษณ์หนึ่งก็จะไม่ได้สนใจ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ส่วนที่ดีแล้วนะคะ ก็จะโฟกัสมาส่วนที่ผิดพลาด หรือจุดที่มันรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะคะ เพราะมันมีความด่างพร้อย รู้สึกเป็นข้อบกพร่องนะคะ ซึ่งลักษณ์หนึ่งก็จะรับไม่ได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ลักษณ์หนึ่งหนีก็คือหนีความไม่ดีหรือหนีความบกพร่องนะคะ ส่วนลักษณ์สี่นะคะ ลักษณ์สี่คือคนตกซึ้งนะคะ เอ่อกลไกที่ใช้คือ introjection นะคะ คือถ้าแปลเป็นไทยคือโยนใส่ตัวเอง นะคะ ถ้าเปรียบเป็นง่ายๆเหมือน มีชาวลักษณ์สี่ที่เคยเปรียบ introjection เหมือนฟองน้ำนะคะ ที่คอยดูดซึม ซึมซับทุกบรรยากาศทุกอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเข้ามา เพื่อที่จะได้เสพเสพสิ่งนั้นได้ลึกซึ้งนะคะ ได้เข้าถึงอนูต่างๆ เหมือนกลืนกินสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเข้ามาอยู่ในตัวนะคะ เพื่อจะได้รับความแบบเข้าถึงมันอย่างลึกซึ้งนะคะ เพื่ออะไร เพื่อดำรงความพิเศษนะคะ แล้วก็เข้าถึงอุดมคติทางใจค่ะ ที่ตนโหยหานะคะ ฉะนั้นการโยนมันเข้ามาหรือกลืนมันเข้ามาเนี่ย มันก็จะช่วยให้ดำรงความพิเศษนี้ได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อหนีความธรรมดาสามัญหรือหนีความทั่วๆไปนะคะ ลักษณ์เจ็ด rationalization นะคะ ก็คือการหาเหตุผลเพื่อเข้าข้างตนเอง และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเป็นตนเองนะคะ ลักษณ์เจ็ดเนี่ยจะเป็นเรียกว่านักเสพสุดยอดนะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตที่ต้องการอะไรที่แบบ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เป็นความสนุก นะคะ เป็นอะไรตื่นเต้น เป็นความว้าว เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสนุกมีสีสันอะไรในชีวิตนะนะคะ หรือเป็นอะไรใหม่ๆที่ตัวเองสนใจมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ อินกับมันนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความขี้เบื่อ เพราะอยากจะไปลองอะไรใหม่ๆที่สร้างความว้าวความตื่นเต้น เพราะเสพอารมณ์ที่มัน สนุกตื่นเต้น หรือความอารมณ์แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ rationalization ของเจ็ดเนี่ย มันคือกลไกทางใจนะคะ ที่มันทำมันแปลเป็นไทยว่าการหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเป็นตนเองด้วยนะคะ เพื่อดำรงเซลล์ของตัวเองไว้ เพื่ออะไร เพื่อเสพความดีดีนะคะ เสพความดีดี คือมันเป็นฟังคำว่าดีดีเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบความเพราะเพื่อเสพความดีเหมือนหนึ่งเนาะ หนึ่งเป็นความดีใช่ไหม แต่ว่าเจ็ดเป็นความดีดี เป็นความแบบ หลั่นล้า ความว้าว ความตื่นเต้นอะไร ความน่าสนใจอะไรเงี้ย คือเสพความดีดีนะคะ เพื่อดำรงความเป็น I am okay คือดำรงเซลล์ความโอเค ของตัวเองไว้ แล้วก็โลกที่ตัวเองอยู่นะคะ ว่ามันโอเคมันดีนะคะ เพื่ออะไร เพื่อหนีความทุกข์ หนีความไม่โอเคของตนเองนะคะ เอ่อ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของการหนีของคนแต่ละลักษณ์นะคะ อย่างที่บอกลักษณ์หนึ่งเนี่ยหนีความไม่ดีหรือความบกพร่องเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยความไม่ดีหรือความบกพร่องเนี่ยเป็นธรรมชาติหนึ่งของโลก เป็นมุมมองที่จิตและสมองตีความไปนะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินจากจิตปรุงแต่ง อันนี้มีนัยยะนะคะว่าจริงๆแล้วหนึ่งความไม่ดีหรือความบกพร่องเนี่ย มันเป็นธรรมดาในโลกนี้ที่มันมีได้นะคะ มีได้แต่หนึ่งเนี่ยด้วยความที่รู้สึกว่าการมีตรงนั้นมันมันไม่โอเคสำหรับตัวเองแล้วก็ยอมรับได้ยากเนี่ยทำให้หนี แต่มันเป็นการหนีธรรมชาติของโลกไปด้วยนะคะ แล้วก็คอยจัดระเบียบตัวเองนะคะ ซึ่งบางทีหลายครั้งมันก็ไม่ไม่ได้เป็น ตามธรรมชาติด้วย มันก็ทำให้กดดันแล้วก็เครียดนะคะ เอ่อ แล้วก็บางทีมันเหมือนกดความต้องการตัวเองลงไปด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เพิ่มความเครียดและกดดันนะคะ เอ่อ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่สำคัญคือบางทีความไม่ดีหรือข้อบกพร่องมันอาจจะเป็นมุมมองของตนเองด้วย เช่นเป็นมุมมองที่จิตและสมองตีความไปเอง อันที่หนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นการตัดสินจากจิตที่ปรุงแต่งไปด้วย คือบางเรื่องเนี่ยคนอาจคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มองว่าสิ่งเนี้ย มันไม่ดีหรือมันแย่ด้วยซ้ำ แต่ว่าจิตของหนึ่งที่ต้องการความเรียบร้อยความเป๊ะความเนี๊ยบอะไรเงี้ย มันก็จะปรุงไปเนาะว่าตรงเนี้ยถือว่าไม่ดีนะคะ ซึ่งสมมติ เอ่อ เขียนอะไรแล้ว เอ่อ สมมุติว่า เอ่อ ต้องการทำงานงานหนึ่ง แล้วสมมติสไลด์อาจจะมีแบบ สีสันอาจจะไม่เรียบร้อยนิดหน่อยนะคะ ในมุมของตัวเอง แต่บางทีสีสันที่ไม่เรียบร้อยนั้นอาจจะเป็นภาพที่ดูสวยสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ เออ มัน มันอาจจะไม่ใช่เป็นความไม่ดีอะไรอะ แต่ว่าแค่ความปรุงแต่งมันทำให้ ให้ ให้รู้สึกว่ามันรับไม่ได้นะคะ อันที่สองคือสิ่งที่สี่รับไม่ได้คือความทั่วไปความธรรมดา จริงๆความทั่วไปความธรรมดาเนี่ยเป็นธรรมชาติหนึ่งของโลกนะคะ แต่ว่าสี่เนี่ยจะรู้สึกว่า มัน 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 มันไม่โอเคอะ แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองอยู่ในโมเมนต์ที่เป็น เป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ ดำรงความเป็นพิเศษเนาะ ความไม่เหมือนใครนะคะ ทีนี้สิ่งที่มองว่าเหมือนทั่วๆไปเหมือนธรรมดามันเรียบๆมันดูเพลนๆดูไม่มีอะไรแบบ ลึกซึ้งดื่มด่ำอะไรเงี้ย จริงๆแล้วถ้ามองไปด้วยใจที่เปิดกว้างจริงๆเนี่ย ความธรรมดาหรือความทั่วไปนั้นก็เป็นสิ่งที่งามในแบบของมัน ที่อาจไม่ตรงกับจริตและจิตมโน ของลักษณ์สี่ท่านนั้นนะคะ เออ เพราะว่าแต่ละลักษณ์สี่ก็จะมีแบบความงามที่ตัวเองต่างฝ่ายต่างก็มโนไปคนละแบบใช่ไหม แปลว่าจิตที่มโนนั้นไปเนี่ย มันก็คือจิตมโนเนาะ ความงามที่เรารู้สึกว่าเราโหยหาเราดื่มด่ำ มันก็เป็นจิตปรุงแต่งชนิดหนึ่ง เป็นจิตที่มโนไปเองแบบหนึ่งเหมือนกัน อ่ะ ฉะนั้นจริงๆแล้วความทั่วไปความธรรมดาที่เรามองว่ามันเป็นอย่างนั้น ก็เป็นการตัดสินของจิตที่ไปตีความว่ามันเป็น เอ่อ ธรรมดา เป็นไม่น่าสนใจ เป็นงั้นๆ แต่จริงๆเนี่ยถ้ามองแบบใจเปิดกว้าง มันก็มีความงามในแบบของมันนะคะ อย่างที่มันเป็น อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวลักษณ์สี่ ถ้าเท่าทันก็จะได้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปคอยหนีอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันธรรมดา โดยเฉพาะกับตัวเอง นะคะ บางทีสี่ก็จะเล่นเล่นดราม่ากับใจตัวเองเยอะนะคะ เพื่อจะดึงความไม่ธรรมดาอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะ แต่ถ้าเราถ้าสี่ที่เปิดใจและเห็นความงามของสิ่งที่มีอยู่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องดึงดราม่าอะไรมากมายในใจนะคะ ก็ก็สัมผัสความงามอย่างที่มันเป็นนะคะ จิตตรงนั้นก็จะมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ลึกซึ้ง แล้วก็เข้าถึงคุณภาพที่ ที่ ที่แท้กว่านะคะ เพราะมันเข้าถึงความงามในทุกสรรพสิ่งจริงๆนะคะ อันถัดไปคือความทุกข์ ความไม่โอเคของตัวเองเป็นสิ่งที่เจ็ดหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะ เจ็ด เพราะเจ็ดชอบเสพสุดยอด เสพอะไรดีๆหลั่นล้าอะไรเงี้ยเนาะ หรืออะไรที่ว้าวๆอะไรเงี้ย ซึ่งความทุกข์หรือความไม่โอเคของตัวเองเนี่ยเป็นธรรมชาติหนึ่งของโลกนะคะ แล้วก็จริงๆถ้าเจ็ด รับ รับมันได้อะ รับมันได้ว่าเออเรา เราอยู่กับมันให้ได้มากขึ้น ทั้งความรู้สึกทุกข์ ความไม่หลั่นล้า หรือว่าความไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย กับ กับตัวเองเนี่ย เพราะเจ็ดก็แบบอยากให้ตัวเองดีๆด้วยอะไรเงี้ยนะ อยากตัวเองให้ตัวเองโอเคโอเคอะไรเงี้ย คือถ้ายอมรับได้ว่าเราก็มีจุดไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ยอมรับว่าเราก็ ไม่ ไม่ได้ถูก ไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ได้เนี่ยนะคะ สิ่งเนี้ยถ้าเห็นทั้งความทุกข์หรือเห็นความไม่โอเคของตัวเองและยอมรับมันได้เนี่ย การเท่าทัน การไปเห็นมันเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะคะ ที่ได้เห็น อย่างที่บอกว่าเห็นทุกข์เห็นธรรมเนาะ อืม คือเพราะความทุกข์เนี่ยมันคือสัจธรรมชีวิตที่มันมาแสดงให้เราเห็น ทุกความไม่โอเคของตัวเองมันก็คือสัจธรรมชีวิตที่แสดงให้เราเห็นตามธรรมชาติความเป็นจริงนะคะ ฉะนั้นความสามารถของใจที่สามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งความทุกข์ความไม่โอเคของตัวเองและชีวิตเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะ ที่ได้เห็นมัน เป็นอุปกรณ์สำคัญของการเพิ่มคุณภาพใจเลยทีเดียวนะคะ การที่เจ็ดสามารถไปเปิดใจที่จะเห็นความทุกข์เห็นความไม่โอเคของตัวเอง จะช่วยเพิ่มให้ใจของรักเจ็ดมีคุณภาพที่ดีขึ้น ไม่ต้องคอยวิ่งหนีดิ้นรนที่จะต้องแบบรับกับอะไรเหล่านี้ไม่ได้ และจริงๆอย่างที่บอกว่าเจ็ดที่หนีกับมันเรื่อยๆเนี่ย เอาเข้าจริงๆจะคุณภาพใจเนี่ยไม่ได้เติบโตนักนะคะ เหมือนจะเหมือนเด็กอะที่วิ่งหนีวิ่งซนอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ตลอดเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่เข้ากับความเป็นจริงของโลก และสุดท้ายบางทีถ้ารักเจ็ดไปเจอเรื่องราวที่เป็นทุกข์มากๆชนิดที่หนีไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โหจะไปไม่เป็นเลยนะคะอันนี้จะลำบากกับชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้ฝึกฝน คุณภาพของใจให้สามารถรับกับความทุกข์ได้เลยนะคะ หรือถ้าต้องไปเจอสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่โอเคกับตัวเองมากๆเนี่ย ก็จะรับไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็ลำบากแล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆลักษณ์เขารับได้เนาะที่จะเห็นความไม่โอเคของตัวเองได้มากกว่านี้เนาะ เออ ซึ่งอันนี้มันก็จะไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ อ่ะ ฉะนั้นคือใจที่สามารถ เปิดรับไม่หนี ไม่หนีการที่จะมีความทุกข์ ไม่หนีการที่จะแบบไม่โอเค ตัวเองไม่โอเคได้เนี่ย จะเป็นใจที่มีคุณภาพใจที่ดีขึ้นนะคะ อย่างแท้จริงนะคะ ฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะเท่าทันกลไกนะคะของคนแต่ละลักษณ์เหล่านี้เนี่ยเพื่ออะไร รู้จักกลไกเพื่อเท่าทันเวลามันทำงาน อืม อันนี้สำคัญนะคะที่หนึ่งคือเวลาที่เราไม่เท่าทันเราจะตกเป็นทาสมัน แต่เมื่อไหร่ที่เราเท่าทัน เราก็จะไม่ตกเป็นทาสมันแบบเดิมนะคะ แต่โดยธรรมชาติของจิตปุถุชนไม่สามารถเท่าทันมันได้ตลอด เพราะว่ามันก็จะแบบไวมาก แล้วก็เกิดได้ตลอดเวลาเนาะ แต่อย่างน้อยการเท่าทันมันบ้าง ใช้คำว่าบ้างนะคะ ก็จะช่วยนะคะ ช่วยลดสถานการณ์ที่ เป็นพิษอะจากมัน บางทีมันก็ลากเราไปแบบ เช่น หนึ่งก็ต้องดีดี ต้องดีอะ ต้องดีอยู่ตลอดจนกระทั่งเครียด แล้วก็กลายเป็นความโกรธ เก็บอยู่ข้างในใจหรือหงุดหงิดขุ่นเคืองเนาะ หรือว่าสี่ก็ต้องแบบ พิเศษเหนือล้ำ อะไรอย่างเงี้ย โหยหาอะไรแบบที่ไม่ธรรมดาอยู่ตลอด บางทีมันก็เหนื่อยมากนะคะ แล้วจิตมันก็ ยิ่งพยายามโหยหาก็กลับยิ่งทุกข์มากนะคะ หรือเจ็ดเนี่ยก็พยายาม ไม่สามารถทนกับความเบื่อความหลั่นความไม่หลั่นล้าอะไรหรือความไม่ว้าวอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้ความงั้นๆความไม่น่าสนใจไม่ค่อยได้ มันก็ทำให้ใช้ชีวิตเนี่ยบางทีก็เหนื่อยนะคะที่ต้องคอยดิ้นรนหาเสาะแสวงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะฉะนั้นทุกการเท่าทันกลไกเนี่ยจะช่วยลดความเป็นพิษ นะคะจากไอ้เหล่านี้นะคะและให้ช่วยให้เกิดสิ่งดีๆด้วยความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและจิตใจ เพราะจริงๆทุกกลไกเนี่ยมันมีคุณค่าของมันเหมือนกันในมุมกลับมันก็ให้อะไรดีๆกับชีวิตเราหลายครั้งเรามาถึงวันนี้ได้ ก็มีมันนี่แหละที่ช่วยพาเรามาเหมือนกันนะคะ อ่าฉะนั้นถ้าการรู้เท่าทันเนี่ยมันเราสามารถอ่า ความดีของมันอะที่มันมีกับเราเนี่ยโอเคเราก็รับมันมาเป็นประโยชน์กับชีวิตเนาะซึ่งหนึ่งก็ทำให้หนึ่งเป็นคนที่ทำอะไรที่มีความเรียบร้อยเป็นระเบียบ อ่าก็ก็ก็ทำสิ่งนั้นนะคะเพียรทำไปด้วยใจที่ปล่อยวางมากขึ้นก็จะไม่ทุกข์กับมันมากหรือสี่ก็เป็นลักษณ์ที่มีความสามารถที่ลึกซึ้งมีความเป็นศิลปินมีความเข้าใจถึงอารมณ์ศิลป์เข้าใจอารมณ์ผู้คนได้ลึกซึ้งอันนี้ก็เป็นคุณความดีของ introjection ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ถ้าไม่เท่าทันมันก็จะปล่อยพิษออกมานะคะจนกระทั่งบางทีก็ดิ่ง จนกระทั่งบางทีบางคนก็เป็นเหมือนธาตุไฟแตกซ่านคือ เจ็บปวดทรมานดำดิ่งลงไปจนเหนื่อยจนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันก็หรือก็คือหรือดึงดราม่าจนเกินไปเงี้ยมันก็ไปเป็นพิษเนาะถ้าไม่เท่าทันมัน หรือเจ็ดจริงๆความ rationalization ในมุมกลับเนี่ยมันก็ทำให้เจ็ดมองอีกมุมหนึ่งที่บางทีหลายๆคนมองไม่เห็น นะคะการมีเหตุผลบางอย่างที่เป็นด้านที่มันบางคนอาจจะมองว่าเออเรื่องนี้เนี่ยมองแต่เป็นด้านลบเนาะแต่เจ็ดอาจจะสามารถเห็นมุมบวกได้อย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้สมดุลเนาะสมดุลกับบางอย่างมากขึ้นแล้วก็ปรับโทนบางอย่างที่แทนที่จะแบบอยู่ในมุดกับโทนที่มันเป็นเชิงลบตลอดมันก็อาจจะเหมือนมองเห็นอีกด้านหนึ่งที่สดใสและเป็นความหวังได้นะคะ อ่ะแต่ถ้ามากไปมันจะกลายเหมือนการแก้ตัวนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้ช่วยอะไรละแล้วมันก็กลายเป็นว่าเจ็ดก็ไม่สามารถรับกับความจริงที่มันจริงบางอย่างมันแก้ตัวไม่ได้นะคะ อ่าเหล่านี้เป็นต้นเนาะฉะนั้น การเท่าทันกลไกจะช่วยลดความเป็นพิษและช่วยให้เกิดสิ่งดีๆด้วยความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและจิตใจนะคะ ฉะนั้นตัวกลไกเนี่ยมันไม่ได้แย่ด้วยตัวมันเองนะเออไม่ได้ได้ตัวมันเองที่บอก ฉะนั้นกลไกทางจิตใจไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือไม่เท่าทันมัน จนเกิดแพทเทิร์นซ้ำๆที่อาจเป็นปัญหานะคะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้เนื้อรู้ตัวเนาะแล้วก็รู้จักมันให้ดีพอเนี่ย ชีวิตมันก็จะสมดุลขึ้นนะคะแล้วเราก็สามารถจะมีกลไกที่มันเกิดขึ้น นี่แหละตามธรรมชาติของมัน อย่างเข้าใจอย่างเท่าทันนะคะแล้วก็สามารถที่จะ อยู่กับมันด้วยความสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเราและคนอื่นได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ลดความเป็นพิษจากมันที่มีกับตัวเราและคนอื่นด้วยนะคะ ค่ะก็บทความนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะที่สนใจศาสตร์นพลักษณ์แล้วก็สนใจศาสตร์ของการเติบโตนะคะแล้วก็คิดว่ากลกลไกทางใจก็มีอิทธิพลกับเราสูงมากนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สังเกตได้ยาก ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยให้เราสังเกตกลไกได้ดีคือการฝึกเรื่องของสตินะคะคือเครื่องมือของการเท่าทันโลกภายในของเราไม่ว่าจะเท่าทันความคิด เท่าทันมาที่อารมณ์ความรู้สึก เท่าทันที่ความต้องการ แล้วก็เท่าทันไปที่ปฏิกิริยาร่างกายหรือการกระทำของเรา ทุกการเท่าทันเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือนะคะที่ช่วยให้เราเนี่ยสมดุลขึ้นแล้วก็มันก็จะช่วยเราเท่าทันกลไกทางใจที่มันทำงานด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมรับฟัง คลิปนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ตอนจบนะคะขออนุญาต ส่งข้อสังเกตนิดนึงนะคะในส่วนที่เราเองมีข้อสังเกตนะคะ กับสามลักษณ์อุดมคตินี้นะคะเป็นข้อสังเกตสามดอเด็กที่ติดปากและใจของชาวสามเหลี่ยมอุดมคตินะคะ ลักษณ์หนึ่ง นะคะติดดี ลักษณ์เจ็ดติดดีดี <laughs> แล้วก็ลักษณ์สี่ติดดิ่งนะคะ โอเคถ้าเราเท่าทันความติดเหล่านี้ก็จะช่วยลดความเป็นพิษจากมันแล้วก็นำสิ่งนี้จริงๆมันถามสามารถให้มุมที่เป็นเหรียญสองด้านเป็นอีกมุมที่สร้างสรรค์ได้เลยนะคะ ก็ สามารถที่เอามันมาเป็นประโยชน์ได้โดยที่จิตเราลดความยึดติดจากมันได้ถ้าเราเท่าทันมันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมรับฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ